รู้หรือไม่ว่าค่าไฟกำลังจะขึ้น จาก สามจุดเก้า เป็น สี่จุดหกแปด ในต้นปีหน้า ถ้าคุณจ่ายค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ในเดือนธันวามกราค่าไฟของคุณก็จะขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เหตุผลหลักๆทำให้ค่าไฟแพงก็คือ การนำข้าวของแพง ไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชน แล้วเอาของถูกไปให้กับเอกชน เหตุผลถัดมาก็คือทำให้เราจ่ายเงินให้กับโรงไฟฟ้าฟรีๆ ผ่านความพร้อมจ่ายโรงไฟฟ้า มันถูกสร้างมาโดยไม่ได้เดินเครื่องเลย เอาเงินไปให้ฟรีๆเลยตลอด ยี่สิบห้า ปี พรรคก้าวไกลเสนอสามวิธีแก้ปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็คือการปรับโรงไฟฟ้าสร้างก๊าซธรรมชาติให้ราคาแพง และเอาของถูกโดยเฉลี่ยจัดสรรก๊าซธรรมชาติ ที่ถูกลงให้กับประชาชน แล้วก็ให้ภาคเอกชนในอัตราสัดส่วนต่างๆเท่าๆกัน ข้อที่สองแก้ปัญหาลดความพร้อมจ่ายหยุดจ่ายเงินฟรีๆให้กับโรงไฟฟ้าของเอกชนที่ถูกสร้างมาไม่ได้เดินเครื่องเลย ข้อที่สามหยุดการเพิ่มจำนวนโรงไฟฟ้าเกินความเป็นจริง ไม่ต้องเซ็นสัญญาโรงไฟฟ้า เพราะว่าโรงไฟฟ้าเรามีอยู่ เรามีโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นแล้วครับ แค่นี้แหละครับ ไอ้น้องปิดไฟเดือนหน้าค่าไฟจะขึ้นแล้ว